ได้หรือเปล่า
เอ อเจ๋งนี่นะ
เขาอยากกินน้ำก็เลยสั่งชาให้กิน
รู้หมดอ่ะ
อืม อันนี้คือ
นี่ของแท้
อ่าผู้ติดตาม โอ้สุดยอดเลยค่ะ
ผู้ติดตาม
ผู้ติดตามตัวยงนะคะแต่ไม่เคยกดไลค์ให้
แต่กดไล่ไปเป็น
แฟนคลับ
แฟนคลับตัวยง
เป็นครับตัวยง
ใช่ใช่
คนดี
อันนี้ต้องกดไลค์ให้ดาเด้อ
กดกดไลค์กดแชร์เลยเนาะ
อ่า <laughs> อันนี้ฉันแกเห็นคลิปอะไรฉันบ้างนะ ที่ฉันโพสต์ไปอ่ะ แกเห็นคลิปอะไรฉันบ้าง
หมด
นะ
ก็มึงไปขายที่นางขายที่ขายอะไรแล้วมึงไปซื้อของซื้ออะไรที่มึงไล่สดอ่ะมันจะเข้าข้อมูลกูหมดเลย
อ่า จ้ะ อ่า แน่แล้วทำไมแกไม่ดูของคนอื่นบ้างล่ะ
ก็มันไม่มา
<laughs>
มึงว่ากูกดเป็นอะไรของเมงยังไม่เห็นเลยเห็นแต่ของมึงอ่ะกูบอกไอ้เมงเฮ้ยมามึงดูด้วยของหลานกูเว้ยแม่ง
<laughs> ทำไมของของคนอื่นไม่เห็นเหรอ
เออไม่เห็นก็นี่มึงมาดูด้วย
โอ้ <laughs> เห็นแต่ของฉันทั้งวันเลยว่างั้นเถอะเออ
เออ เปิดมาแล้วกูเปิดเฟซบุ๊กกูอ่ะตายแล้ว
แสดงว่าฉันทำการตลาดดี
เออ
อ่า แสดงว่าฉันทำการตลาดทั่วถึง
แต่กูกดไอ้ไอ้ไล่กดไม่เป็นเออมึงบอกกูแล้วทีนี้กูกดไปแล้ว
ไม่เป็น โอเค จ้ะอ่า คราวนี้ดูแล้วก็รู้จักกดให้เบิ่งเด้อ
เออเนี่ย Wiphavan
อืม จ้ะ อ๋อน้าหลังน้าหลังเข้าไปใน YouTube น้าหลังมี YouTube ไหม
มีก็นี่ YouTube
ไหนไหนนี่
นี่เด้ YouTube นั่น
อันนี้ อันนี้ YouTube ที่ไหน อันนี้ Facebook อันนี้เฟซน้าหลังเปิดไป
โอ้
YouTube ก่อน จะมีช่อง YouTube เข้าไปดูใน YouTube เลย
เออ YouTube ได้ เออมีมี YouTube นั่น
อันนั้นจะยาวเลย
จ้า อันนั้นเป็นคลิปที่ว่ามีช่องขายของ
ยาวเลย
อู้ยอันนั้นนะน้าหลังไปดูเลย
เขามีเขามีเขามี
ยายทำลาบปงลาบปูอะไรฉันก็โพสต์ไว้ในนั้น
เอานี่ YouTube อีนางมึงเรียนนี่ YouTube
อ่า เดี๋ยวดูก่อนนะคะว่าน้าหลังเนี่ยได้ติดตามเราหรือเปล่า
เออดู เขาแฟนพันธุ์แท้
ของของอันนี้จะเป็นชื่อ
Wiphavan
แหม่ม
แหม่ม Wiphavan
แหม่ม Wiphavan
สีกลางอุ้ยไม่ใช่
น้า น้าหลังได้
นาอีทวะนั่น
น้าหลังได้กดติดตามไว้หรือยัง อันนี้คือช่องรักนะ
เออช่องที่รักมาก
แหม่ม Wiphavan เดี๋ยวดูก่อน ช่องรักของฉันนี่แหละ
แม่ม เออ
อ่า นี่
ขึ้นไหมนั่นเห็นไหมล่ะ
อ่าติดตามแล้วแต่ว่า
ตั้งแต่งานกฐินเลย
นาจะไม่เคยมาดู อ่า แล้วก็มาดูตัวเองนะคะเอ่อ
เออ ไม่ได้โหลดเลย
เดี๋ยวนะ
อืมดูตัวเองนี่นี่ดูตัวเอง
ดูขอดูตัวเองนะ
เฮ้ย มึงให้กูดูทำไม
เออดูตัวเอง
อ่าแกจะได้
ตัวเอง
ดูตัวเองตอนเมา
รู้อันนี้คือ ดูตัวเอง
ที่ได้ลูก
อันนี้คลิปของแกก็ถูกอยู่ในเอ่อ YouTube แล้ว
นั่นดู ดูตัวเองนี่ว่า
อันนี้โฆษณาเขาก็อย่าขามโฆษณา นั่นขามไม่ได้นะ
นี่มาแล้วนี่นี่น่าหลัง
<laughs> อันนี้น้าหลังไปอยู่ใน YouTube ใช่ใช่ นี่คือ
เออมาวาน
อันนี้ YouTube ไม่ใช่ Facebook
อันนี้ YouTube น้าหลังได้กระเป๋าไว้แล้ว
เสียหายจริงเลยไอ้ตรงนี้
โอ้เสียหายหลายแสนนางกู
<laughs> อันนี้อันนี้เบาแล้วนะไอช่วงที่
เออ
หัวเราะ
ไม่เบานี่
เอา
อยู่
ไม่ได้ออกสื่อนะ
ดูดูคลิปต่อไป
มีมากินแล้วเพราะว่าเห็นเขาไปใน
อืม
commentator เขาแล้ว
อ่ะอันนี้จะเป็นคลิป
นี่อีนางเองคิดดู
แล้วก็จะมีคลิปคุณยายทำลาบปงลาบปูสมมุตินะหลังนี่อันนี้รูปตัวเองแกไปอยู่ในยูทูบแล้วใช่
เออคุณยายทำ ใช่เขามี นี่รูปตัวเองอยู่เข้าไปอยู่นี่
นี่เมื่อวานเขามาเลือกกระเป๋าเมื่อวานเขามาเลือกกระเป๋า
เออสีดำไม่ชอบ นี่เอาสีเขียวสีฟ้า
ใช่ แล้วก็จะมีคลิปแบบว่าทำอาหารนู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมด
เออเอาสี เออไม่
ใช่อันนี้คือช่อง YouTube เข้าไปดูให้ได้
ก็นี่เด้นี่
แม่ไม่
จ้ะ
ไม่ชกถ่ายตอนน้ำเมาน้ำลายไหลยืดแล้วก็ถ่าย
ว่าไม่
ว้ายไม่เอา
พอพอฉันจะมาถ่ายก็พูดดี
เออ
ตอนแรกฉันได้ยินเสียงโวกเวกโวยวายฉันจะมาถ่ายเลยเขาเนี่ย
อืมเงียบ
เงียบ ไม่ได้ภาพ
ต้องเอาตอนกินเข่าหก
ไม่ได้คลิป
หกสุรุ่ยสุร่ายอะไรก็จะได้ให้ดูอ่ะ
ไม่มี <laughs> ไม่ได้คลิปธรรมชาติเลยเขาเนี่ย
อืม
เพราะว่าพอ
ไม่เห็นต้องเอาคลิปธรรมชาติ
พอรู้ว่าเราถ่ายปุ๊บนี่เงียบปากเลยไม่พูดเลยเขานี่น่ะกลัวกลัวถ่าย
นี่ นางนี่
เนี่ย
อ่า
เดี๋ยวทีหลังแนะนำ
กระเป๋า
<laughs>
ไปบ้านนุ่นดา
ไม่เอา
หรือจะโดนมาคุ้ม
<laughs> ไม่เอาดอก
ออกมาไม่ทัน
อ่าอันนี้คือของน้าหลังแล้วก็เนี่ยเวลานั้นอันนี้คือนี่กดนะคะกดถูกใจค่ะ
อืม อืมชี้ถูก เออก็ ก็ถูกใจเนาะ
จดถูกใจค่ะนี่เห็นไหมคราวนี้อันนี้คือช่องอันนี้ของแบบเนี่ยอ่ะวิดีโอวิดีโอมันจะมีทั้งวิดีโอมีทั้งไลฟ์สด
เออ เออ เออเองเอาช่องเนาะ เออเอา เอออะไรใช่ไหม
นี่ สารพัดช่องค่ะนี่
อืมจะดูไหนก็ขยายอันนี้
มันมีเพลงไหม
นี่เราเลือกอ่ะไม่
อีนางมีเพลง
เพลงไม่มีดิฉันไม่ได้เป็นนักร้อง
เออเองเอาไล่สดอย่างเดียวเนาะ
อืมอันนี้คือช่องอันนี้คือช่องแบบอิสระ
อืม เออช่องอิสระของเอง
นี่ อันนี้ฉันไปสัมผัสอากาศหนาวที่เอ่อภูลันคาก็มีเยอะแยะไปหมด
อืม เออภูลังคาน่ะมึงไปก็โดดสิงน้อย
ใช่ เออกางเต้น
นั่งตอนเช้ากลางเต็นท์แล้วมึงก็ไปนั่งกูมีกูมีหมดอ่ะ
อืม มีทุกคลิปจ้ะ
เขาส่งมาให้กูหมด
แล้วคราวนี้ก็จะเป็นช่องของ ช่องทำงานนะ
เออช่องทำงานเขามี
ช่องทำงานนั่นหลังก็ต้องเข้าไปที่ เอ็นดับเบิลยู
โอ้
Real Estate เจ็ดแปด เดี๋ยวแกะฉันดูก่อนว่าแกได้ติดตามฉันหรือเปล่า
โอ้ ได้
ไม่น่านะภาษาอังกฤษ
แต่กูกดไม่เป็น
N
หลังไม่เก่งภาษาอังกฤษ
ไม่เก่งกูไม่เสีย
<laughs> เอานี่คือช่องทำงานก็เข้าไป
โอ
ชมคลิป้เพิ่ม
เข้าไปชมคลิปเพิ่ม
เดี๋ยวดูก่อนว่าเอากดติดตามแล้ว
เออ
อันนี้คือช่องทำงานนี่ฉันก็ไปถ่ายมาเยอะแยะไปหมด
เจ้า เจ้า
นี่ อันนี้ฉันก็ไปถ่ายอยู่แถวโนนไทย
เออนี่นนท์ไทย
นี่พี่นัททำเพลง พี่นัทเขาทำเพลง
เออพี่นัทเขาทำเพลงด้วย
เออ พี่นัทเขาจะทำเพลงเข้าไป
พี่นัทเขาทำเพลง พี่นัทเขาทำเพลง
หายเนี่ยไอ้หลังแสดง
มึงไง
ไอ้หลังนะก้มหน้าก้มตาดูอย่างเดียว
พี่นัทมาเลิกกินกาแฟแล้วกูอดกินกับเขาเว้ย
<laughs> ไม่ อย่าเจ็ด
ลองเมากินกาแฟกูกินได้
มี มีคนมาขอกาแฟ แล้วพี่นัทเขาซื้อมาเป็นกาแฟทีนวันใช่ไหม
ขอกาแฟ ไง
ก็ฉันบอกว่าให้นาดาวไปแล้วอุ้ยดาวมีบุญว่ะ <laughs> คือว่าเขามาทีหลังเขาเลยไม่ได้ไง
ดาวมีบุญมากกว่า
โอ๊ต
อด
ไม่มีลาบปาก
คนมาทีหลังก็เป็นคน
เขาเรียกไม่มีลาบปาก
ลาบปากไป
เออ มาทีหลังเลยไม่ได้เลย
พี่นัทเขาหายไปหมดแล้ว
เราจะมาขออีกอ้าวก็คนไม่ได้ซื้อมาจะมีได้ไงล่ะ
แน่ใจแล้วหลาน
อืม เนี่ย
นายนาลัง
อันนี้คือถ้าเราชอบคลิปใช่ไหม
เออนี่คลิป
เราก็กดถูกใจเห็นไหมมีคนกดแล้วสิบคนนั่นหลังก็กดเข้าไปเอาไปไหนแล้ว
โอ้นี่เพิ่มอีก เองกดเพิ่มไปเลย
ใช่ อันนี้ไม่ใช่ของฉันนะกดผิด
อืม
อันนี้คือช่องทำงาน อันนี้คือเราเพิ่งลงคลิปใหม่ไปใช่
นี่ Mam Wiphavan
อันนี้
นี่อันนี้โป้เนาะ
อันนี้เป็นคลิปที่โนนไทย
เฮ้ยอีนางอันนี้อันนี้โป้เนาะ
ใช่ แกไปกด unlike ไม่ได้นะ เอ้า กดทำไมอันนี้เรากดแล้ว
เออ
ก็คือสิบเอ็ดคนให้มันเยอะขึ้น
โอ้ เออให้มันเพิ่ม
เออ ใช่แบบนั้น
ถ้าไปกดอีกมันก็จะหาย
มันหายก็แสดงว่าเราเปลี่ยนใจเราไม่ถูกใจแล้ว
โอ้หาย
อืม อันนี้คือช่องทำงาน
ครับ
มีช่องทำงานแล้วก็ช่อง
นี่ถ้าเราปิดแล้วก็เปิดใหม่ก็กดใหม่ก็ขึ้นเป็นสิบสอง
ใช่ เอาไม่
แต่ถ้าเอ็งเอ็งกดแรงไปกดซ้ำมันจะลดเลย
ต้องเป็นต้องเป็น ต้องเป็นช่องอื่นมากดอีกจ้ะ อันบัญชีเดี่ยวได้ไลน์เดี่ยว อืม
เดี๋ยวน้องสาวส่งไอ้ข้าวเหนียวอ่อนมาให้
อืม <laughs> เจอกันคลิปหน้าค่ะ
ต้มน้ำร้อนรอ
<laughs>